เคยไหมครับ จะสั่งคอนกรีตทีไรงงเลย ว่าจะสั่งจากที่ไหน งานเล็กจะมาไหม คอนกรีตจะเต็มคันหรือเปล่า คุณภาพไม่รู้ว่าจะดีไหม ได้แต่ยืนงงสงสัย นั่งก็ยังงงอีก เฮ้ย
ไม่ต้องนั่งงงอีกต่อไปครับ เพราะ ซีแพค จะขอยืนแก้ไขทุกปัญหา เพื่อเข้าไปยืนหนึ่งในใจคุณ
เพราะ ซีแพค ยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพ ให้คอนกรีตไปส่งลูกค้าได้เต็มคัน มั่นใจเหมือนกันทุกคิว เพราะเราลองแล้ว ลองอีก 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 จนมั่นใจ พร้อมกดคอนกรีตลงรถโม่ด้วยระบบ อย่างตั้งใจ มั่นใจได้คอนกรีตเต็มคิวทุกคันแบบเน้นๆ ยืนหนึ่งครบครัน ด้วยสินค้าที่มีทุกอย่างเรื่องงานคอนกรีต ไม่ว่างานเล็ก งานใหญ่ งานสูง งานลึก งานแคบ งานกว้าง บริการได้หมด
มีครบนะ ลองคบกับเราไหม
ยืนหนึ่งครอบคลุมทุกพื้นที่ เรามีครบทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อให้คุณได้คอนกรีตที่ดี สดใหม่ คุณภาพสูง นึกดูถ้าคุณอยู่ที่นี่ แต่แพลนคอนกรีตอยู่น่าน
รถคอนกรีตอยู่ไหนพี่ อะไรนะ เพิ่งออกจากปากช่อง จะแวะกินลอดช่องอีก โอ้โหพี่ อย่างนี้คอนกรีตมันก็แห้งหมดเลยดิพี่
มันจะไหวไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นใกล้ไหนสั่งนั่นได้เลย แต่ถึงแม้ ซีแพค จะยืนหนึ่งเรื่องคอนกรีต แต่เราอยากขอยืนหนึ่งในใจคุณ เราจึงไม่หยุดพัฒนาสินค้า และมุ่งมั่นทำงานอย่างตั้งใจ เพื่อส่งมอบสินค้าคุณภาพมาตรฐานทุกชิ้น และส่งต่อโครงสร้างที่แข็งแรงยืนยาว เพื่อสร้างความสุขให้คุณ และคนที่คุณรัก ตลอดไป เจาะจงคุณภาพ เจาะจง ซีแพค